อ่ารูได้หน้าอะไรบ้างคะข้อแรกข้อแรกข้อหนึ่งเหรอคะทับอยู่ครับทับอยู่ข้อข้อหนึ่งข้อหนึ่งคือพูดว่าอะไรคะรักษชาลักษชาศาสนาเออรักชาศาสนาอ่าข้อหนึ่งแล้วอ่าใครได้ข้ออะไรอีกคะต่อข้อสองเลยข้อสองหน้าอะไรคะข้อสองได้เรื่องอะไรคะยุข้อสองเรื่องอะไรคะ การได้ไหมการได้ข้ออะไรบ้างการได้ข้อหนึ่งอ่าข้อสองข้อสองเรื่องความซื่อสัตย์นะคะอ๋อโอเคมีข้อสองข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วเนาะอ่านี่ด้วยนี่ด้วยคือข้ออะไรคะข้อสี่ข้อสี่ว่าด้วยเรื่องอะไรคะความปยัด ความขยันมันเพียรดีมากค่ะความขยันมันเพี้ยนอันนี้เข้าเก้าเจอ,เอ,เอเข้อเก้าเหรอคะเข้าเก้าว่าในเรื่องอะไรคะข้อเก้าเรื่องอะไรคะอ๋อแล้วนัดนัดนัดเจอข้ออะไร แอต่อเรื่องอะไร่คะแ่วันเรื่องอะไรคะแปเราเป็นวันดีไปที่หลังไปไปนายนเองาเลินมีไนเขาแปวันได้ข้ออะไรบ้างคะ